Science Gangster ก๊วนคิดวิทย์แก๊ง
สงสัยจังเลยที่บ้านพี่เต้กับพี่พัดจะมีอะไรนะ
ไม่รู้สงสัยต้องลองเข้าไปดูแล้วล่ะ
อยู่ในดิจิตอลซิตี้ซะด้วย
ไปไปกันเลย
เอ๊พี่พัฒน์ฮะ
อืม
วันนี้ได้ข่าวว่าจะมีน้องๆแก๊งเตอร์ของเราเนี่ยนะครับผมมาเยี่ยมบ้านอ่านะครับ
นั่นน่ะสิแต่พี่ไม่รู้ว่าวันนี้ใครจะมาเนี่ยสิ
เนี่ยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับผมจะเป็นน้องๆที่เรารู้จักกันไหมนะอ่า
เออเนาะ ใช่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับ
ะ
เด็กๆน้อง
สวัสดีครับผมนี่ น้อง
ทิกเกอร์ครับ
ทิกเกอร์
น้อง
พอใจค่ะ
น้องพอใจอ่าส่วนพี่พี่เต้ครับกับพี่
อ่า พี่พัดค่ะ
กับพี่พัฒนะครับผมวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเรามาเที่ยวบ้านพี่เนี่ยพี่บอกเลยว่าจะมีอะไรเจ๋งๆให้เราได้ดูกันแน่นอน ความเจ๋งเนี่ยนะครับผมของบ้านของพี่เนี่ยแน่นอนเลยตั้งแต่ทางเข้าก็เจ๋งแล้วนะครับผมเจ๋งขนาดเนี้ยเดี๋ยวเราลองดูนะเราไม่ต้องเอามือไปเปิดประตูให้เสียเวลาเราสามารถที่จะกดตรงนี้เลยแท็บเล็ตปั๊บ
ถูกต้องค่ะ นะ
ว้าว
<laughs> ถึงกับร้องว้าวตาค้างกันเลยทีเดียวนะครับผมสุดยอดมากประตูเปิดได้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าใช่ไหมครับพี่พัฒน์
เราเข้าไปข้างในดีกว่าค่ะเด็กๆไปเลยค่ะมาเร็ว
อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในว่าจะสุดยอดขนาดไหนนะครับผมไปเลย
ไปเที่ยวบ้านพี่กันดีกว่ามาค่ะ
ตอนนี้นะเดี๋ยวพี่จะพาพวกเราเนี่ยขึ้นไปที่ชั้นที่พวกเราอยู่นะครับผมอ่าข้างในนั้นก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากเลยนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวเราต้องเลือกชั้นก่อนอ่ากดไป ยังสั่งการทั้งหมดนะฮะด้วยรีโมทแท็บเล็ตอันนี้เลยนะครับผมอ่าสำหรับที่พี่กับพี่พัฒน์ที่เตรียมมา
โอ้
เป็นไงคะวิวสวยไหมคะบ้านพี่พัดกับพี่เต้
โอ้
อ่
ตึกนี้
วิวสวยไหม
า
สูงจังเลย สูงเท่าไหร่เหรอคะเนี่ย
ใช่แล้ว โอ้ พี่เต้
ครับ
เราอยู่ที่ชั้นที่เท่าไหร่คะ
อยู่ที่ประมาณชั้นที่สองล้านฮะ
เชื่อไหม
โอ้จะขึ้นไปยันดาวอังคารกันเลยทีเดียวนะครับผม
ไม่เชื่อแน่เลยชั้นที่สองล้านพี่เต้ที่ไหนเขามี
อ่าพอสมควรประมาณชั้นที่แปดสิบเก้าสิบแล้วกันนะครับผมอ่ะนี่กำลังขึ้นไปแล้วมีบรรยากาศมีที่จอดฮอนะสวยงามมากเลยนะครับผม
ใช่
เห็นค่ะ
มองเห็นใช่ไหมฮะโน่นโอเคนะครับผมตอนนี้ก็ถึงบ้านของพี่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างนอกห้องของพี่นี่จะเป็นยังไงนะฮะเจ๋งสุดๆเลยนะฮะตามมาเลย
ไปเลยค่ะ มาแล้ว
อ้าว โอ้
เชิญด้านในเลยครับผม
โห
กิจกรรมสนุกๆรอเราอยู่นะครับ
โอเควันนี้นะมาถึงบ้านพี่พัดทั้งทีไม่มีของเล่นว้าวๆเนี่ยแสดงว่ามาไม่ถึงวันนี้พี่พัดจะมีของเล่นอย่างหนึ่งให้กับเด็กๆทำด้วยเด็กๆคิดว่าของเล่นที่พี่พัดจะให้ทำตัวเนี้ยคิดว่าเป็นอะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกจรวดถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำจรวดตัวนี้กันอ่ะมาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย
จรวดค่ะ
มันจะมีตัวฐานนะคะที่ประกอบไปด้วยไม้จำนวนสี่ชิ้นกรรไกรไขควงปืนกาวนะคะแล้วก็สายยางสายลิงล็อกเก็ตสองกระบอกกระบอกเล็กกระบอกเล็กหนึ่งกระบอกใหญ่หนึ่งนะคะถ้าอย่างนั้นพร้อมแล้วยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วครับ
โอ้ยเริ่มกันเลยค่ะเดี๋ยวเราแกะถุงวัสดุอุปกรณ์แล้วเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเด็กๆลองสังเกตสิว่ามันมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง
อืมมีฐานค่ะฐานไม้
มีฐานใช่ไหมคะมีอะไรอีก
มีไซลิงครับ
มีสลิง
มีไซลิงแล้วถ้าเราจะทำให้มันสมส่วนสมส่วนประกอบทั้งหมดเนี่ยเราต้องทำยังไงดีเราต้องเริ่มจากที่ไหนก่อน
อืมฐานค่ะ
เริ่มต่อที่ฐานก่อนใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นหยิบไม้มาก่อนเลยค่ะที่เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะหนึ่งชิ้นหยิบมาก่อนเลย
อ่าหนึ่งชิ้นแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
พร้อมกับแท่งไม้นะคะแท่งไม้ตัวนี้นะตัวนี้นะคะ ใช่แล้วคราวนี้อาจจะต้องใช้ปืนกาวเด็กๆต้องมีความระมัดระวังนะเพราะมันค่อนข้างจะร้อนนะคะพี่พัชจะให้พิกเตอร์ลองยังไง
ของ ปึ๊บ
ดูซิ ยิงด้านนี้ครับผม เพื่อที่จะทำให้ตัวนี้มันแน่นขึ้นโดยการขันตัวนี้ค่ะ เกลียวไขลงไปเลยค่ะ
น็อตของเราค่อยๆเลื่อนลงไปทะลุแล้วครับ
ขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาติดตัวด้านหน้าเนาะเด็กๆหยิบไม้ของตัวเองออกมาเลยค่ะแล้วลองสังเกตซิว่ารูที่เขาเจาะเนี่ยมันเป็นยังไง
มันไม่เท่ากัน
ดูมัน
มันไม่เท่ากันมันเป็นแบบไหนคะ
ไม่เท่ากันค่ะ
มันเฉียงขึ้น
มันเฉียงขึ้นไปด้านบนค่ะ
มันเฉียงขึ้นไปด้านบนใช่ไหมคะตรงนี้หัวจรวดพุ่งขึ้นด้านบนหรือด้านล่าง
ด้านบน
ด้านบนค่ะ
ด้านบนเพราะฉะนั้นการที่เราจะติดไม้ตัวนี้เราจะให้ช่องที่เฉียงอยู่บนหรืออยู่ล่าง
อยู่บนค่ะ
อยู่บน
อ่าอยู่บนถ้าอย่างนั้นทุกคนรู้แล้วเดี๋ยวเรามาติดไม้ตรงนี้กันเลยนะคะโดยใช้ปืนกาวเหมือนเดิม
อ่า
ติดลงไปเลยลูกตรงนี้นะ
โอเคครับใส่ใส่ได้เลย
แน่ใจนะว่าเฉียงอยู่ข้างบนแล้วอ่า ใช่ไหม
ใช่
อืม
อ่าใช่เรียบร้อยตัวจรวดเนี่ยพี่พัชจะมีตัวนี้ กับตัวนี้ ให้สองอันนะคะเด็กๆเห็นไหมว่ามันต่างกันทำไมถึงต่างกันล่ะ
เพราะว่าอันที่ใหญ่กว่าต้องใช้แรงดันอากาศเพื่อไปส่งให้กับหลอดหนึ่งค่ะ
อ่าซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะเพราะว่าตัวนี้ถ้ากระบอกมันเท่ากันมันจะไม่มีแรงดันที่จะให้อีกตัวหนึ่งพุ่งไปข้างหน้าได้ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มขั้นตอนนี้กันนะคะ
วางเงียบ
ระวังมือนะแต่ข้อระวังคือระวังมือนะคะ เนื่องจากว่ากาวร้อนมันเป็นซิลิโคนเนาะมันโดนความร้อนแล้วมันก็จะละลายนะคะ ใส่ยังไงเอ่ย จะใส่ตรงไหนก่อนใส่ตรงไหนหลัง อ่าเสียบ
อ่าแหละ
ได้ไหมครับ
ใช่
อ่า
ให้โดนตรง
อาจจะอาจจะแบบว่า คราวนี้เวลาเราจะตกแต่งจรวดเนาะ
อืม
พี่พัดให้เราใช้ไอเดียของตัวเองได้อย่างเต็มที่เลยนะคะว่าจรวดเราจะออกแบบรูปทรงยังไงต้องคำนวณดีๆนะว่าถ้ามันเป็นทรงแหลมทรงป้านมันมีผลต่อการวิ่งของจรวดหรือเปล่าโอเคเริ่มเลยตามจินตนาการเลย
เอาละครับผมขีดเขียนจินตนาการของตัวเองฮะลงไป
ถูกต้องค่ะพี่เต้
เอาละ เอาละครับผมตอนนี้จรวดของพวกเราก็ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมก็จะเป็นฐานที่แข็งแรงอ่าแล้วก็จรวดในขอโชว์นะฮะจรวดของแต่ละคน
เสร็จแล้ว นี
อันน่ี้โอ้รูปร่างแตกต่างกันมากของพี่นี่
สวยไหมคะ
ดูคล้ายๆกับอพอลโลนะพี่คิดว่านะเดี๋ยวแล้วของเรานี่จินตนาการทำไมของอย่างน้องพอใจทำไมถึงออกมาเป็นรูปนี้ได้ฮะ
เพราะว่าหนูชอบสีฟ้าแล้วก็สีแดงค่ะ
ชอบสีฟ้าแล้วก็สีแดง
อืมสวยงามค่ะ
ทิกเกอร์ทิกเกอร์อ่ะ
อืม
ทำไมเราถึงทำออกมาเป็นรูปแบบนั้นฮะ
ที่แรกจะทำเป็นคล้ายๆต้นไม้ เออถ้าติดหัวกลัวว่ามันจะหนักเกินไปก็เลยมาติดตรงตัวแทน
อ่าทิกเกอร์คำนวณเรื่องน้ำหนักค่ะพี่เต้พี่เต้พี่ได้ฟังไว้
แล้ว นอกจากธรรมชาติแล้วก็น้ำหนักด้วยมีการคำนวณอะไรเรียบร้อย
ถูกต้องค่ะ แต่ก่อนอื่นเราต้องดึงก้านอันนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ
อ่า ดึงก้านขึ้นมา
ทำไมเราถึงต้องดึงมันขึ้นมาด้วยคะ
อ่า
เพื่ออะไรลูก
เพื่อให้มีอากาศอยู่ด้านในเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะเพื่อให้อากาศอยู่ด้านในนั่นเองเพราะว่าเราต้องใช้อะไรคะ
แรงดันอากาศ
แรงดันอากาศค่ะ
อ่าแรงดันอากาศนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาแข่งขันกันเลยดีกว่าลุกกันเลย
ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาปล่อยจรวดของเราให้ทะยานขึ้นไปสู่อวกาศออกไปนอกโลกเลยนะครับผมอ่าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามตูม
อ้าวตายซะงั้นของพี่พัดไม่ออกอ่ะ
ของพี่ปะ อ่ะเมื่อกี้ยิงไม่ออกใช่ไหมฮะเดี๋ยวให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งทีมนู้นเขายิงก็ไม่ค่อยจะออกนะฮะจรวดเขาด้านเป็นเปล่านะครับผมอ่ะเอาใหม่ขออีกที
ใช่แล้ว พี่เต้ดูถูกเดี๋ยวจะยิงไปให้นู่นเลยไกลๆเลย
เดี๋ยวดูถูก อ่ะโอเคงั้นมาขอทีนึงนะพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปโอ้โห
เอ้ยออกแล้
พอใจไปแล้วสุดยอดเลย
ว
ยิงออกไปได้ไกลขนาดนั้นนะครับผมครับแสดงว่าแรงดันอากาศข้างในที่เรากดลงไปนี่
ใช่แล้วค่ะที่มันเคลื่อนที่ไปได้เพราะว่าแรงดันจากอากาศที่มันอยู่ในนี้นะคะไปกระทบกับตัวจรวดของเราเลยทำให้จรวดของเราพุ่งไปข้างหน้าได้นั่นเองค่ะพี่เต้
อ๋อ สุดยอดมากเลยนะถือเป็นอีกหนึ่งของเล่นนะครับผมสนุกสนุกนะที่วันนี้เราได้มาทำกันนะครับแต่แค่นี้คิดว่าพอไหมฮะน้องๆฮะว้าวพอไหมฮะ
อืม ใช่แล้ว
ว่าแต่มาบ้านพี่เต้กับพี่พัดแล้วมีของที่เจ๋งกว่านี้อีกไหมคะ
โอ้โหถ้าพูดแบบนี้พี่พัด
โอ้โห ดูถูกกันมากเลยพี่เต้
ดูกันถูกแล้วไม่มีนะครับผมไม่มีล้อเล่นเออก็ต้องมีดิครับผมถ้าอยากสุดนะเดี๋ยวพี่พาไปดูไปกันเลยครับผมอ่า
ใช่
ไม่อยากจะบอกไม่อยากจะคุยห้องนี้เจ๋งมาก
ใช่แล้วรับรองไปเจอนะต้องบอกว้าว
เจ๋งขนาดไหน
ร้องว้าวว้าวแบบว้าวตาโตๆเลยนะฮะ
จะเจ๋งขนาดนั้นเชียวเหรอคะ ใช่
ไปกันเลย
อ่าอาจจะเดินไกลนิดนึงนะเพราะว่าบ้านพี่เนี่ยมันกว้างใหญ่มากนะครับผมดูเลยนะฮะ
อ่าค่ะ
อ่ะโอเคมาถึงห้องนี้แล้วเราบอกว่าอยากจะดูอะไรเจ๋งๆใช่ไหมฮะบอกเลยว่าเจ๋งแน่นอนพี่พัฒน์ครับโชว์น้องเลยครับผม
อืม ใช่แล้วค่ะนี่เลยอ่า ลองสวมดูนะคะ
อืม
อืม
โอ้เป็นไงบ้างคะ อื มสนุกเลยใช่ไหมล่ะ
ด้านในเจ๋งมากเลยค่ะ
คราวนี้เดี๋ยวลองแบ่งปันความสนุกให้กับติ๊กเกอร์ดูบ้าง ดูซิติ๊กเกอร์จะเจ๋งพอไหมสำหรับตัวนี้ เป็นไงครับติ๊กเกอร์
โอ้
โอ้
อะไรเนี่ย
เจ๋งไหมล่ะ เป็นไงครับ
เอ๊ะพี่พี่เต้ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
มีอะไรอยู่ด้วย
ตอนนี้พี่เต้กำลังอยู่ในโลกเสมือนจริงของเขาอยู่ค่ะ เขากำลังดูแว่น วี อาร์ เหมือนที่เราดูอยู่นี่แหละ พี่เต้คะ
ครับ
ออกมาจากโลกเสมือนจริงได้แล้วค่ะพี่เต้
โอ้โห
เป็นไงบ้างคะ
สุดยอดมากครับ เมื่อกี้ไปเที่ยวอยู่ใต้มหาสมุทรเลย อย่างของน้องเนี่ยอาจจะมีราคาที่ค่อนข้างจะแพงนะ
ถูกต้อง
อ่า แต่ของพี่เนี่ยสามารถทำได้นะ แต่ถ้าน้องประดิษฐ์ได้เนี่ยเดี๋ยวพี่ให้เอากลับบ้านเลย อยากได้ไหมครับ
อยากได้ค่ะ
อยากได้เอามาคนละร้อย <laughs> เดี๋ยวเรามาช่วยกันประดิษฐ์ดีกว่านะครับผมอ่าไม่ยากไม่ยากครับ
ใช่แล้ว
วี อาร์ มันคืออะไรเหรอครับ
อ๋อ วี อาร์ คือเทคโนโลยีอย่างหนึ่งลูกที่เดี๋ยวนี้เขาเอามาใช้กันแพร่หลายเลยนะคะ
ฮะ อ๋อ
วี อาร์ ก็คือการสร้างหรือการจำลองสภาพแวดล้อมเสมือนจริงให้เรามีความรู้สึกและการรับรู้ที่เสมือนจริงมากที่สุดค่ะ
อ๋อ
อ่า อันนี้คือเทคโนโลยี วี อาร์ ที่เราดูไปเมื่อกี้
แล้วตัว V กับ R เนี่ยมันคืออะไรเหรอคะ
วี กับ อาร์ ย่อมาจากคำว่า Virtual Reality ค่ะ Virtual ที่แปลว่าเสมือน Reality ที่แปลว่าความจริงค่ะ
ครับผมเราก็เลยได้เห็นภาพเห็นอะไรที่มันเสมือนจริงเวลาอยู่ในกล้องอยู่ในแว่นวี
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
อาร์ นี่อ่ะมานะครับไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนเลย
ไปเลยครับ
มาเลยครับผมปั๊บ เตรียมมาให้สำหรับน้องๆไหนๆก็บ้านเราแล้วนะครับเดี๋ยวเรา
ค่ะ อ่า ใช่ถ้าอย่างนั้นนั่งพื้นทำกิจกรรมกันเลยดีกว่าไหมคะ เพื่อความสะดวก อ่า โอเค
มาเลย อุปกรณ์มาอยู่ตรงหน้าของเราแล้วฮะ
นี่เลย
เดี๋ยวดูข้างในดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอ่ะพี่พัฒน์ครับ
โอ้มีอะไรบ้างเนี่ยพี่เต้ ทำไมอุปกรณ์เยอะขนาดนี้อ่ะ โอ้พี่เต้เก็บกล่องเลยค่ะ
พยายามอ่ะเดี๋ยวเอากล่องมาเก็บซะหน่อย
อ่า อันนี้นะคะ เป็นกระดาษแข็งเนาะ สำหรับไว้ใช้ทำประกอบเป็นตัวกล้องนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก มันเป็นเลนส์นูนค่ะ
ไม่รู้เลย
อ่า มีอยู่สองอันเนาะ
อ่า
เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าไหมคะเด็กๆเอาเลยค่ะ
เอาเลยค่ะ
มา
แกะถุงเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาประดิษฐ์ วี อาร์ กัน
คนละหนึ่งถุงค่อยๆคลี่ออกมา
ให้เด็กๆเด็กๆเห็นร่องที่เขารอยที่เขาเจาะเป็นปลุๆไหมคะ ให้เด็กๆแกะอันนี้ทิ้งเลยลูก
ค่ะ
อ่า แกะเลย
อ่าเสาะร่องเสาะรอยออก
เซาะร่องเซาะรอยเหมือนที่พี่เต้บอกเลย มีกี่ช่องแกะให้หมด
บอกเลยว่าเดี๋ยวพอทำเสร็จออกมาเนี่ยจะได้เหมือนแบบกล้อง วี เอ อาร์ แบบ ที่เราดูเมื่อกี้นี้เลย
ใช่ กลับบ้านไปเอาไปอวดเพื่อนได้เลย
กลับบ้านไปเอามาดูสบายเลยสนุกเลย
เราจะมาติดเลนส์กัน หยิบเลนส์ตัวเองขึ้นมาเลยค่ะ สังเกตสิ อันนี้คือเลนส์อะไร
เป็น
มีลักษณะเป็นไง
นูนค่ะ
เลนส์นูน
นูน
อืม
ลักษณะเป็นยังไงลองดูสิคะ
มันไม่เท่ากันนะคะ
ไม่เข้า
อ่าไม่
ด้านบนมันจะนูนกว่าด้านล่าง
อ่า ด้านบนจะนูนกว่าด้านล่าง แล้วเด็กๆรู้ไหมเลนส์นูนมันมีคุณสมบัติยังไง
ทำให้มันอ่าตรงนี้มันขยายขึ้นนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าเลนส์นูนมันมีคุณสมบัติในการรวมแสงลูก อ่า มันสามารถทำให้เราเนี่ย รวมภาพจากที่เราเห็นในจอเนี่ยค่ะเข้ามาได้ คราวนี้เราก็จะได้เรียนแล้ว ส่องดูสิ เห็นหรือเปล่า ยังไม่เห็นใช่ไหม
อ่าด้านนี้ด้านนี้
เออ
<laughs>
ได้ไหมเต้ย
ได้แล้ว
กดไว้ก่อน เอามือกดไว้
และตอนนี้นะครับผมแว่น วี อาร์ ของพวกเราเนี่ยนะครับก็ได้เสร็จสมบูรณ์แล้
แล
้
ว
วขาดอย่างนึง
อะไรคะพี่เต้
โทรศัพท์ครับถ้าเรามีโทรศัพท์มือถือนะครับใส่เข้าไปอ่าแล้วก็สามารถที่จะดูภาพเสมือนจริงได้แต่ว่าต้องเป็นวิดีโอที่เป็นวิดีโอจาก วี อาร์ เท่านั้นที่จะไว้ดู
อื ม
อ่านะครับนี่เดี๋ยวเราก็ลองเอาโทรศัพท์เนี่ยแล้วก็เปิดคลิปอาจจะดูใน YouTube ก็ได้นะครับแล้วก็เอาโทรศัพท์เนี่ยใส่เข้ามาปั๊บแบบนี้อ่าใส่เข้าไปปิดปั๊บ แล้วก็ดูได้เลย
แล้วก็ดูได้เลย
อ่าสนุกสนานแน่นอนนะครับผมต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยนะครับเราอยู่กับเทคโนโลยีมาเยอะแยะมากมายของเจ๋งๆเยอะแยะแล้วเนี่ยต่อไปมนุษย์เราเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องอยู่คู่กับธรรมชาติใช่ไหมครับพี่เต้เนี่ยนะครับเรียกว่ามีสวนหลังบ้านแล้วในสวนหลังบ้านพี่เนี่ยยังมีของเล่นสนุกๆอีกด้วย
อื ม ใช่
อ่าสนใจไหมสนใจไหม
สนใจค่ะ
อยากไปไหมครับ
อยากไปค่ะ
อยากค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาวันหลังแล้วกันนะครับวันนี้ <laughs> เอาเหรอ
โอ้ ชวนน้องแล้วจะตัดแบบนี้ไม่ได้นะคะพี่เต้เราต้องพาน้องไปค่ะ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวพี่พาไปดูสวนหลังบ้านของพี่นะครับผมว่าเป็นยังไงอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลย
โอเคไปเลยค่ะ
ไป ตามมาเลยนะครับผมสวนหลังบ้านของพี่
ไป ค่ะ
บอกเลยว่าอลังการแน่นอนนะฮะเด็กๆครับพูดถึงสวนหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆคิดว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่บ้าง
นกค่ะ
มีนกอ่า
มีหนอน
มีหนอน
วันนี้พี่พัชจะมีของเล่นที่เป็นนกในเนี้ยมาให้เด็กๆได้ทำกันเด็กๆรู้จักไหมว่านกตัวนี้คือนกอะไร
นกหัวขวานค่ะ
นกหัวขวานเก่งจังเลยอ่ะพอใจแล้วนกตัวนี้ล่ะ
อืม
นกหัวไม่ขวาน
อันนี้คือนกไต่ไม้เคยสังเกตไหมว่านกพวกนี้มันมีลักษณะเด่นอะไรบ้าง
มันเจาะไม้ค่ะ
เจาะไม้เจาะยังไงเอ่ย
อืม ใช้ปากของมันเจาะค่ะ
ไหนลองทำท่าพี่พัชดูสิ
เราหัวเร็ว
ต๊อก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 แล้วเรารู้ไหมว่ามันเจาะไม้ไปเพื่ออะไร
ทำรัง
ทำรัง
ๆอืมไม่ใช่ว่าทำ
อ่า รู้หรือเปล่าคะ
อืม
ว่านกหัวขวานสามารถไต่ต้นไม้ได้ด้วยนะเพราะว่ามันมีโครงเล็บพิเศษเนาะแล้วที่สำคัญก็คือหางของมันเนี่ยแข็งมากนะคะกว่านกชนิดอื่นๆเนาะเพราะฉะนั้นเวลามันไต่ขึ้นไต่ลงมันจะช่วยหางตัวเนี้ยเอาหางตัวเนี้ยช่วยในการพยุงนั่นเองส่วนอันนี้พี่พัชจะนำเสนอ เป็นนกไต่ไม้มันเป็นนกชนิดเดียวที่สามารถไต่ลงโดยการ เอาหัวลงแบบนี้ได้ค่ะอา
กลับหั่วเอาหัวทิ่มลงมาที่พื้นเลยเนี่ยนะครับ
ใช่แล้วค่ะพี่เต้เคยเห็นนกที่ไต่แล้วเอาหัวลงแบบนี้ที่ไหนบ้างคะ
น่าจะเห็นแต่ในการ์ตูน
อ๋อไม่มีเนาะแต่นกตัวนี้ทำได้นะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาทำของเล่นกันดีกว่าค่ะซึ่งของเล่นชนิดนี้เนี่ยเป็นของเล่นที่ลอกเลียนแบบพฤติกรรมของนกในธรรมชาติดีไหมคะถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวพี่พัฒน์มีอุปกรณ์แจกให้อย่างละหนึ่งเซตเด็กๆดูอย่างนี้นะนกตัวเองที่ตัวเองเลือกมันจะมีสกอตเทปอยู่ใช่ไหมลูก เทปกาวสองหน้าบางเนาะให้เราพับครึ่งค่ะ พับครึ่งแบบนี้ยังไม่ต้องแกะสกอตเทปนะ โดยที่ให้ตัวนกซ้อนทับกันพอดีแบบนี้ แล้วก็พับเลยค่ะ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ลุ้นอยู่ว่าจะมัดปมได้หรือเปล่า อ่ะ ตอนนี้
อันนั้นเป็นสติ๊กเกอร์
เสร็จแล้วเรามาดูวิธีเล่นกัน
อ๋อ
ค่อยนี่กันอีกที
ดีกว่าไหมคะ ดึงหนังยางให้ตึงค่ะ ดึงหนังยางให้ตึง อยู่ในแนวตั้งตรงด้วยนะ แล้วก็เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือ อะไรเอ่ย
มันเจาะแล้วก็ลงมาด้านล่างอะค่ะ
โอ้
อ่า
ยนกมันสั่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 น
เหมือนกับที่พี่พัดบอกไหมว่า กิจกรรมที่เราทำเนี้ยมันลอกเลียนแบบพฤติกรรมของนกที่อยู่ในธรรมชาติเห็นไหมคะ นกหัวขวานมันเป็นอะไร เจาะไม้ อันนี้ลักษณะการเคลื่อนที่ของมันก็เหมือนกัน
ตอนนี้เราก็ได้นกนะครับผมแต่ละชนิดของทุกคนนะครับผมออกมาแล้วนะมีทั้งนกหัวขวานอ่าแล้วก็นกไต่ไม้อ่าเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆวันนี้มาเที่ยวบ้านพี่สนุกไหมครับผม
โอ้โหสนุกมากเลยครับบ้านพี่พัดกับบ้านพี่เต้มีของสนุกสนุกเจ๋งๆเพียบเลยครับ
สนุกมากเลยค่ะ
ทั้งสองคนครับตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ยนะครับเราได้ทำกิจกรรมอะไรไปกันบ้างนะ
จรวดอะค่ะ
จรวด
ทำจรวดอ่าทำจรวดจากสลิงใช่ไหมอ่านะครับผมเรื่องของแรงดันอากาศสอง
จรวด
สอง สอง
แว่น วีอาร์ค่ะ
แว่น วีอาร์
แว่น วี อาร์ เป็นเทคโนโลยีนะครับผมสนุกสนุกเนาะที่เราสามารถเอาไปใช้เอาไปดูกันได้และสุดท้ายสาม
ใช่แล้ว
นกไต่จอมซนค่ะ
ประดิษฐ์นกไต่จอมซนนะครับผมได้กันไปสามเรื่องราวสามอย่างเลยทีเดียวนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าบ้านของพี่เนี่ยนะครับตั้งอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับผมเป็นนิทรรศการ Digital City อ่านะครับอยู่ที่อพวชนี่เองนะครับถ้าสนใจนะน้องๆก็แวะมาเที่ยวมาชมกันได้นะครับสำหรับ อี พี หน้านะครับผมเราจะมาเจอกับแก๊งสเตอร์นะครับผมคนไหนเนี่ยจะน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวเรามาลองมาชมกันนะครับผมในรายการ Science Gangster ก๊วนคิดวิทย์แก๊ง
Science Gangster ก๊วนคิดวิทย์แก๊ง
สำหรับวันนี้เราทั้งสี่คนนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ติดตามเรื่องราววิทยาศาสตร์ผ่านความสนุกสนานของพี่ๆและหนูๆ Science Gangster ได้ทาง เอ็น เอส เอ็ม Thailand อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดติดตามได้ทุกช่องทางโซเชียล แล้วจะรู้ว่ารายการเฟี้ยวๆยังมีอีกเยอะครับ